ประเทศไทยเราเนี้ยแบ่งเป็น โดยนักวิชาการด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็กระทรวงมหาดไทยแล้วก็ภาคประชาสังคมเห็นว่าควรจะจำแนกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่อาการหนักที่สุดเนี่ยคือคนไร้รัฐไร้รัฐคือตกสำรวจไม่เคยถูกสำรวจในระบบทะเบียนราษฎรเรียกว่าไม่มีตัวตนทางกฎหมายเลยนะคะแต่อีกกลุ่มนึงเนี่ยคนไร้สัญชาติคืออาจจะมีเลข13หลักมีบัตรชนิดใดชนิดหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้พัฒนาสถานะจนสมบูรณ์คือเป็น พลเมืองที่มีสัญชาติของรัฐเจ้าของดินแดนที่เขาอาศัยอยู่แต่นี้มาว่าด้วยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุนี่เป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุดเพราะ ส่วนใหญ่เนี่ยบนดอยเนี่ย ผู้สูงอายุก็จะไม่พูดภาษาไทยเพราะท่านถือว่าแก่แล้วไม่ได้เข้าโรงเรียน ดังนั้นการสื่อสารเป็นภาษาไทยก็จะยาก แล้วก็ยังการเข้าถึงความรู้เรื่องกฎหมายสิทธิทางกฎหมายก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่กรณีปู่คออี้เนี่ย ปู่คออี้แห่งผืนป่าแก่งกระจานมีประเด็นที่อุทยานแห่งชาติ แก่งกระจานในอดีตนะคะไปอพยพท่านลงมาแล้วก็มีกรณีการเผาบ้านเผายุ้งฉางจนได้มีการร้องเรียนต่อศาลปกครองแล้วศาลปกครองก็ มีคำพิพากษาว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เกินกว่าเหตุไม่ได้มีการแจ้งเตือนจึงให้มีการชดเชยเยียวยานะคะอันนี้เป็นประเด็นแต่เรื่องที่ปู่เกิดประเทศไทยจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ปู่จะไม่ได้สัญชาติตอนนั้นพี่ก็พยายามมากก็ไปได้ รู้จักพี่สังวานอ่อนเผ่าท่านเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยพัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาที่เป็นผู้สำรวจ ทะเบียนราษฎรของปู่ตั้งแต่ปีประมาณปี 2530 แล้วก็ระบุในแบบสำรวจว่าปู่เกิดประเทศไทยนะคะด้วยพยานบุคคลและพยานเอกสารที่หนักแน่นเนี่ย รวมทั้งการประสานกับท่านอธิบดีกรมการปกครองก็เป็นอันว่าปู่ ได้ ถ่ายรูป ทำบัตรประจำตัวประชาชนเมื่ออายุ107 ปีท่านเสียชีวิตไปหลังจากท่านได้ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสัก 3-4 เดือนโดยที่ยังไม่ได้เบี้ยผู้สูงอายุซึ่งเป็นสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุนะคะส่วนกรณีของแม่จันนี่ก็เป็นหญิงม่ายล้วนๆ อายุขั้นต่ำใน68 ปีจนถึง 95 ท่านเหล่านี้ ได้รับการสำรวจโดยศูนย์พัฒนาและสงเคราะห์ชาวเขาจังหวัดเชียงรายว่าเกิดประเทศไทยท่านอธิบดีอาทิตย์บุญยโสภักดิ์อีกเช่นกันนะคะท่านก็ได้หารือกับผู้อำนวยการสำนักบริหารทะเบียนราษฎร สำนักบริหารทะเบียนกลางคุณวีนัทศรีสุขทั้งกรณีปู่คออี้และกรณีแม่เฒ่าที่แม่จันที่เป็นชาวอาข่าและเป็นแม่ไม้ทั้งหมดเนี่ย ก็ได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมายโดยถือว่าเป็นความร่วมมือที่เป็นความสำเร็จที่งดงามมากนะคะแม่เฒ่าก็ทั้งหมด15ท่านค่ะได้ไทยบัตรประชาชนทีนี้เรื่องที่ กำลังเตรียมเสนอคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเอาไว้เนี่ยนะคะก็คือขอให้แก้เดิมเนี่ยกระทรวงมหาดไทย เห็นว่าเราใช้คำว่าผู้เฒ่าก็เลยไปกำหนดอายุไว้เป็น 65 ซึ่งก็จะเสนอให้แก้เป็นให้เป็นไปตามพรบผู้สูงอายุแห่งชาติคือ 60 จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะแล้วขั้นตอนกระบวนการ สำหรับ ผู้เฒ่าที่ จะต้องเข้าสู่กระบวนการแปลงสัญชาติก็ขอให้ลดเกณฑ์เงื่อนไขประกอบดุลพินิจของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งที่น่ายินดีคือเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 62 เดือนนี้เองอะค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติรับรอง ข้อเสนอของกระทรวงการต่างประเทศที่จะให้คำมั่นต่อที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 62 ว่ารัฐบาลไทยให้คำมั่นที่จะแก้ไขปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติทุกกรณีนะคะโดยอะไรที่เป็นข้อจำกัดก็จะพยายาม ก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นให้ได้แล้วก็มีข้อหนึ่งที่น่ายินดีมากคือ กรณีของผู้สูงอายุไร้สัญชาติรัฐจะถือเป็นนโยบายเร่งด่วนแต่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อในแผนปฏิบัติการการดำเนินการให้มีประสิทธิภาพจริงๆค่ะ